สวัสดีครับ อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับ โอ้ เราน้อย วันนี้เราน้อยลุกมายกเสาเข็มแต่เช้าเลยครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ มาดูซิว่าเสาเข็มที่ผมขนมาได้เยอะขนาดไหนแล้วครับ โอ้โห สุดจัด เอาไปไว้ทำอะไรดีวะ แหม มีรถเฮียบมันก็ดีอย่างนี้แหละครับ นี่ เราไม่ต้องจ้างใครครับ เรามีรถครับ เติมแต่น้ำมันครับ <coughs> เสาเข็มนี้เขาก็ให้ไปขนมาเลยนะครับ มีปัญญาเอาไปเอาเลยครับ ไม่เข้าทางเลย เราก็มี รถเฮียบเข้าทางเลยอ่ะ นี่ก็เหล็กสร้างโกดังยังไม่ได้ทำ เอา เหลือกี่ท่อนเนี่ย โอ้ มารถนี้ทำไมมันสั้นๆอย่างเลยวะ โอ้ย มารถนี้ไม่ค่อยงามเลย สั้น ฮะ เออ มันตัดเอาดิ เนาะ ใช่ไหม ว่าคนงานไม่ฉลาดที่ผายเลยตัดเอาเลยดูอะ โอ้ย ที่ไว้เกาะยก ไม่ไว้มาให้กันเลย ยกยากเลยทีเนี้ย โอ้ ตัดเอาหมดเลยแม่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย คนงานนี่ ฉลาดจริงๆเลย เนี่ยปกติมันจะมีตัวเกาะไว้เกาะยกมานะครับ เนี่ย มันฉลาดมากเลย มันตัดแล้วก็เอาไปขายครับ เนี่ยเห็นไหม เล่นตัดออก ช่วงมารถแรกๆนู่นๆ พวกเนี้ยจะมาครบนะครับ พวกนี้ นี่ เอามารถแรกๆครับ ไม่มีตัดครับ ตอนนี้มันเริ่มรู้แล้ว <laughs> มันเล่นตัดเลยอะ ตัดเอาไปขายแล้ว คนงานเขมรนะครับ อันนี้คือ ที่ผมไม่เรียงก็คือ ถ้าเรายกเรียงอ่ะ มันเสียเวลามาก มันช้าครับ ผมก็เลยยกวาง ยกวาง ยกวางก่อน เดี๋ยว วันไหนเอาแมคโครเข้าบ้าน จะเอาโซ่เกาะแล้วก็ยกเรียงใหม่สวยๆ ถ้าเอาเครนเรียงนะครับ ผมบอกเลยว่ายากมากครับ พอเรายกปุ๊บ มันส่ายไปส่ายมาอย่างเงี้ย มันค่อนข้างจะยากครับ ต้องบอกเลย ตอนแรกผมคิดว่าง่ายครับ มันไม่ได้ง่ายเหมือนที่คิดนะครับ ค่อนข้างจะ ยากกว่าที่คิดครับ นู่นผมเรียงได้ไม่กี่ต้นเองนะเห็นไหม นั่นน่ะไอ้ที่เอามารถแรกๆอ่ะ มีตัวเกาะมาให้หมดนะครับเห็นไหม ไม่มีตัดครับหลังๆนี้มัน คนงานเริ่มรู้แล้วตัดกระจุยกระจายเลย นี่เรายกได้แล้ว อู้หนักจริงๆนะครับ ต้องบอกเลยว่ามันโอ้โหเนี่ยท่อนนี้หนักประมาณ500โลเนี่ย หนักจริงๆเลย ไม่ธรรมดาครับ นู่นแหละ อันนี้ก็เทียบได้กับเสาไฟฟ้าแรงสูงนะครับ เอาวางวางวาง นี่ เราน้อยรู้วิชาแล้วผมยกมาให้ดู หลายรอบแล้วครับ นี่ ดูฝีมือ เอ้ย นี่ระวังระวังไงมันตี ไอ้มันเหวี่ยงไปแบบนี้มันอันตรายมากเลยนะ เราน้อยไม่ธรรมดาครับ ปึ๊บ ทับโซ่ เอา ค่อยๆดึงขึ้น ทับเลยครับ เบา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  เบาเบา ค่อยๆ ปึ๊บ เบาเบาเบา โอ้ยมารอบนี้ตัดเอาหมดเลยเว้ย ยกยากเลยอ่ะ คนงานเขมรเยอะมากเลยครับในนั้นครับ มีแต่สั้นๆเลยนี่ ผมว่าเสาเข็มที่เอามาเนี่ยประโยชน์ของมันคือ มันช่วยได้เยอะเลยอ่ะ สมมุติว่า หน้าฝนเนาะ ตรงไหนที่มีอุทกภัยอ่ะตรงไหนที่ ถนนพัง นะครับถนนพังแล้วก็ น้ำเซาะ ลำห้วยนะครับน้ำเซาะ คันห้วยแตกอะไรเงี้ย เนี่ยเอาไปหย่อนอ่ะกันน้ำได้อย่างดีเลยจะบอกให้ครับ ดีกว่าหินใหญ่อีก วางนี้อยู่เปี้ยอยู่เปี้ยเลยนะเนี่ย สุดยอดเลยนะครับ ประโยชน์มันก็มีเยอะนะครับแล้วก็ อย่างผมมีเครื่องจักรนี่ผมมาทำรั้วได้เลยเนี่ย ผมฝังรั้วเลย ในสวนนี่ฝังห่างประมาณ5 เมตร5 เมตร5 เมตรเลย แล้วก็ขึงลวดหนามแล้วก็เจาะเจาะเจาะยิงเข้าไปเลยครับ ยิงรัดลวดหนามไว้เลยเนี่ย แล้วก็เอาปูพื้นก็ได้ครับเนี่ย เอาปูพื้นเนี่ย เราปูพื้นที่เราอยู่เนี่ย แจ๋วเลยแหละครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะไปเอาอีกครับวันนี้ นี่จะไปเอาอีก เอาทุกวันนะครับวันละเที่ยวครับ ผมจะเอารถไปจอดไว้ทิ้งไว้นะครับ แล้วก็ เขาก็ยกขึ้นให้นะครับพอตอนเย็นๆผมก็ไปเอารถกลับบ้านนะครับ นะเราไม่ต้องไปเฝ้าเลยนะ เราเอาวันละเที่ยวพอ เอารถไปทิ้งไว้เลยครับ แล้วเอาเวลานั้นไปทำอย่างอื่นครับ ตอนเย็นเราจะกลับบ้านเราก็ค่อยไปเอารถ ขับ กลับมาบ้านนะครับตอนเช้าก็ยกลง ประมาณนี้ครับ นี่ให้เหลาโชว์ฝีมือยกคนเดียวให้ดูก่อน นี่ เป็นงานเป็นงาน สอนมาเยอะ ยืดมานี่ยืดมานี่อีก ยืดมา แล้ว ยืดมานี่อีก ยืดมายืดมา อีก วาง วางเลย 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 วางอีก โอ้ วางอีก เกาะไม่ได้ ผมจะลองขึ้นมาเหยียบดูว่ามัน โอ้โห เปี้ยเลยไม่มีหล่นเลยนะเนี่ย เดี๋ยวต้องหลบก่อนครับ อันตรายครับ หลบห่างๆหน่อย ยืดมานี่อีก วางตรงนี้ พอ วางเลย สวิงไปนู่น สวิงไปนู่นเลย วางเลย วาง วาง สวิงผิด เอาสวิงไปนู่น สวิงไป หนังกันนะเนี่ย ไม่ธรรมดานะ เอาวาง วาง ค่อยๆวาง วางเลย เนาะ อย่า ออกไม่ยอมออกเลยนะ มึงไม่ออกใช่ไหม แกะอันนี้ก็ได้เว้ย นี่ เอา โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับ ยกตรงนี้เสร็จเดี๋ยวผมจะไปย้ายเจ้าเงินล้านต่อ สวัสดีครับผม